สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ก็มาชมคลิปของจ๋าต่อนะคะ อันนี้ก็อยู่สวนยางเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้รอบนี้เนาะใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะกำลังจะสวยงามเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มี FC อยากได้แบบชุดฟันนะ ที่จริงอ่ะ เลขนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็ต้องขออภัย FC ที่บางงวดที่หลุดบางงวดที่เข้าก็ดีใจกับ FC ทุกคนเนาะ สำหรับนะคะสำหรับเนาะ จ๋าก็ได้คุยกับคุณต้อมมาแล้วเนาะคุณต้อมก็บอกว่าเขาฟันแล้วนะคะเขาฟัน5995นะอันนี้เป็นเลขที่เขาฟัน แต่ว่า FC ถ้าจะเอาลองไปจับกับเลขของเลขวิ่งของเจ้าอื่นๆดูก็ลองดูนะคะ อย่างถ้าคุณต้อมฟัน5ใช่ไหมเจ้าอื่นอาจจะฟัน1ฟัน8อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปใส่ดูนะคะ แต่คุณต้อมก็ฟัน59กับ591นะ ก็ตัดนะคะตัดชุด2ตัวก็ตัดทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะในแต่ละงวดนะคะก็ ขอบคุณ FC ที่ยังคงดูคลิปแล้วก็ติดตามจ๋าเนาะสำหรับ FC นะคะที่เป็น ติ่งมะขามนะคะมาดูนะคะ ก็คือตอนนี้จ๋าจัดโปรใช่ไหมรับมะขามกวน3กิโลนะคะมะขามกวน3กิโลเนี่ย ปกติราคา600บาท3กิโล600เนาะแล้วก็จะมี มะขามแกะเปลือกสีทองนะคะ1แพ็คก็120บาท ถ้ารวมกันนะคะก็จะเป็น720แต่ตอนนี้มีโปรว่า รับเซตนี้นะคะมะขามกวน3กิโลสุกแกะเปลือก1แพ็คนะคะทั้งหมด720เนี่ยก็จะเป็น โปรนะคะ700บาทจะส่งฟรีนะคะ700บาทจะส่งฟรี FC ก็ ลองดูนะเมื่อวานนะ ไอ้จ๋าก็ เดี๋ยวเทสดูหน่อยนะคะ ว่ายายจะว่ายังไง ก็เอามะขามแกะเปลือกสีทองไปให้ยายชิมยายบอกว่าทำไมมันหวานจังเลยอะไรเงี้ยก็คือมันหวานอร่อยอ่ะไม่ได้หวานเลี่ยนนะอย่างมะขามกวนนะคะ ถ้า FC ชอบแบบ อมเปรี้ยวนิดหน่อยก็แจ้งมานะคะ เพราะว่าจ๋าจะทำรสแบบอมเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบเปรี้ยวเปรี้ยวแบบไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนนะก็จะอมเปรี้ยวแบบนิดหน่อยแบบอร่อยอ่ะกินกับข้าวอร่อยเลย แล้วก็จะมีแบบ หวานแบบหวานธรรมชาติไม่ใช่หวานเลี่ยนหวานแบบย้อยเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับ FC ที่ต้องการรสไหนก็แจ้งจ๋ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่สั่งออเดอร์เข้ามานะคะ รอบต่อไปจะเป็นรอบวันจันทร์นะคะ รอบวันจันทร์เนาะโอ้โหตอนนี้มะพร้าวหายากมาก เพราะว่าเราใช้ธรรมชาติล้วนๆเลยมะพร้าวเนาะราคาแพงแล้วก็หายากมากนะ แต่เราก็ยังกวนแล้วก็ขายราคาเดิมนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ FC ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ5995เนาะขอบคุณที่ยังรักจ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ